โอเคครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ต้องการขายไอดีเกมนะ สามารถทักเข้ามาได้ที่ Facebook เลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ ทักเข้ามาขายกันได้ครับ ก็ขอพร้อมเล่นนะครับ ไม่เอาไก่นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันดีกว่า ไอ ดี นี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เล่นได้ทั้ง สอง ระบบนะ Android กับ iOS อะไรก็เล่นได้นะครับ การ์ดมีเนวนาปลุกนะ เป็นตัวยอดนิยมเลย มีแฟรี่ ตำรวจระเวียงโรส ดาร์กมาริอองโตเน็ต เวต้า อาร์มี่ มีเฟดไว้เลไลกูยง ลูเซีย การ์ดมีประมาณนี้นะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ก็ อืม มันเป็นเซตแบบเนวนาดูดนะครับ โอ่งดูดนะ เป็นเซต combo เลยที่หลายคนก็ชอบเล่นกันนะครับ เป็นเซตที่ยอดนิยมมากตอนนี้ จี้สวยๆเลยนะครับ ก็มีนวมชก โอ่งดูด ถุงมือไททัน จรวดเวร่า หมวกสงกรานต์ก็มีนะ อืม จี้แบบงามๆเลยอะ ไปดูออฟกันนะครับ อันนี้ก็หมวกสงกรานต์นะ เป็นหมวกที่หายากแล้วก็ดีมากๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้ ถุงมือไททันป้องกัน ห้าสิบ มีแปนจรวดเวล่าด้วย ออกเกาะในหมี สร้างหลุมดำเมืองคูน ตัดนางฟ้าในโอ่งดูดนะครับ ก็โอ่งดูดนี่คอมโบกับเนวนาปลุกนะ สร้างแล้วดูดเลยทันที เบิ้ล หุ่นยนต์ปืนฟอง เอ้ย ไอตัวนี้มัน มันแบบเป็นปืนฟองสบู่นะ เออ แล้วก็เขียนแบบวันทันลา ออกเกาะ มีนวมชกให้ด้วยนะครับ จี้ดีเลย เบิ้ล สามสิบเปอร์เซ็นต์ ออกเกาะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค จี้ออฟมีตามคลิปนะครับ ไปดูเต๋าดีกว่า เต๋าก็มีให้สามลูกนะ สำหรับใครที่สนใจซื้อตัวนี้นะครับ ลิงก์ใต้คลิป ทัก Facebook เข้ามาได้เลยครับ